ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะครับ วันนี้กะพาพี่มาน้องมาชมเส้นทางเนาะจาก อำเภอนาคู ไปอำเภอเขาวง นะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ เขาวงนาคูกะระยะทางประมาณ10 กิโลพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกลเนาะ10 กิโลไปกุชินารายณ์กะประมาณ30 กิโล นะครับจากเขาวงไปกุชินารายณ์20 โล ครับ เส้นทางนาคูไปเขาวงนี่กะ สามารถที่ไปหลายเส้นทางคือว่าแหละพี่น้อง เลี้ยวซ้ายก็ขึ้นเขาภูพานพุ่นแล้วไปเตางอย ครับเตางอย ไปอำเภอดงหลวง ครับดงหลวงมุกดาหารพุ่นนี้ เตางอยกับสกลนครนะครับ เตางอยสกลนคร ดงหลวงกับมุกดาหารนะตรงไปกับเขาวงกุชินารายณ์ พอกุชินารายณ์นี่ก็ไปได้หลายหม่องอีกละนะครับ ย้อนกลับมาพี่ ห้วยเปิงสมเด็จกาฬสินธุ์ก็ได้นะครับ สิแล่นตรงไปโพนทองก็ได้นะครับร้อยเอ็ดก็ได้ เลี้ยวซ้ายก็เข้าพุ่นละคำชะอีครับ คำชะอี ไปมุกดาหารนะครับ ตามทางหลวงหมายเลข12เก่า หมายเลข12เก่า นะครับ ถ้าอยากแล่นดวกแล่นดีบ่ผ่านชุมชนบ่ผ่านตัวอำเภอก็ไป ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12ใหม่ ครับเลยไปอีกจัก4-5 โล นะครับก็ฮอดแล้วนะครับสี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายยาวเลยนะครับเส้นนั้น สะดวกสบายปลอดภัยไร้กังวล นะครับถนนสี่เลนเส้นทางหลวงหมายเลข12ใหม่ นาคูเขาวงนี่กะ เป็นถนนสองเลนนะครับไหล่ทางมีกว้างกว่า จากห้วยเพิงว่า นาคูอยู่นะครับไหล่ทางกว้างนิดนึง ประมาณเมตร 20ได้อยู่ นะครับ ถือว่าซ้ำนี่ก็พอจอดรถเบียดแบบไหล่ทางได้อยู่นะครับ บ่โหดร้ายปานใดนะครับ บางหม่องเนี่ย ว่ามัน5 เมตร ไหล่ทาง แทบสิบ่มีนะครับ สั้นจีกวีก ถือว่าดีอยู่พี่น้อง แล้วนี่เขาเจ้าก็มี รีสอร์ทมีร้านอาหารชื่อทางภาคเหนือพุ่นนี้ อาหารเชียงใหม่พุ่นว่า แถวนี้ เนี่ยสามแยกบ้าน นี่นะครับเลี้ยวซ้ายกับ2287นี่เลี้ยวซ้าย นะครับ ไปเตางอย2291กะ ไปเขาตัวอำเภอเขาวง ไปกุชินาราย2287นี่ฮอดดงหลวงนะครับฮอดดงหลวงฮอด อำเภอเตางอยสกลนครดงหลวงมุกดาหาร จากสามแยกมาเนี่ยก็เป็นทางสี่เลนตลอด สี่เลนครับ ทางดีพอสมควร มีไม่กี่โลนะครับก็ฮอดอำเภอเขาวงแล้ว เฮ็ดถังน้ำประปา ข้างหน้าเฮา ซ้ายมือเฮาก็เป็น ผู้ว่าการอำเภอ โรงพยาบาล ซ้ายมือเฮา สำนักงานเกษตร นะครับ โรงเรียน โรงพยาบาล ผู้ว่าการอำเภอนะครับซ้ายมือเฮา โรงพัก นะครับติดถนนเลยโรงพัก พักเขาวง ขวามือเฮาก็เป็นโรงเรียนในฝัน นะครับบ่ทันได้เป็นจริงดอกนะครับเขาเจ้าในฝันซื่อ ฝันว่าซื่อ อยู่ในฝัน ข้างหน้าเฮานี่ก็สิเป็นตลาดพี่น้อง ตลาด ตัวตลาดนะครับตัวตลาด ทั้งตลาดสดทั้งตลาดบ่สดนะครับอยู่นำกันเนี่ย ของฝากแถวนี้ก็มีลอตเตอรี่ก็มีนะครับลอตเตอรี่ของฝาก เจ้าขึ้นป้ายของฝาก
ซื้อฝากหนูจักใบแหน่จ้ะ <laughs> ซื้อฝากหนูจัก10ใบดู
ของฝากเท่านั้นครับ โรงเรียนผู้ไทย8 กม.ครับสิพาเบิ่งลงเบิ่งตลาดไปข้าวกันพี่น้องว่ามัน มีหยังแหน่น่า พิศวงบ่ ตอนแลง
บ่ได้ บ่ายตวง มะขามป้อม
เอาหมองจอดยากเด้ออำเภอเขาวงนี่ครับ
เอาไปใส่